สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องหนุ่มป่าไผ่นะครับ จะพามาทุกท่านนะครับ มาดูการเปลี่ยนแปลง ของ อาหารกับน้ำที่เขาให้ไปตะวานะครับ <coughs> มาดูกันเลยว่ามันจะเป็นอย่างไรพ่องนะครับ ก็เข้าท่าอยู่เนอะดูกากหมูที่เราใส่ไว้ตะวานะครับ ว่า มันจะมีอะไรอย่างมากินก่อนนะครับ ดูกระป๋องแรกเลยนะครับ นำเสนอนำเสนอ กระป๋องนี้นะครับ กากหมูหายไปนะครับ ทั้งๆที่ปิดฝานะครับ ปิดฝาแบบนี้นะ มันเหมือนแมลงอย่างเอาไปบ่ได้นะครับ กับกากหมูหายไปว่ะ ส่วนสำลีก็แห้งแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาน้ำเข้าเพิ่มเข้าเติม เพิ่มกระป๋องหนึ่งนะครับ นี่ครับ กากหมู หายไปไหนครับกากหมู นี่ครับแล้วก็ยังมีคุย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 นี่เต็มเลยนะครับ สงสัยก้อนนี้นะครับ จะเป็นกากหมูพวกนี้ มดงานอาจจะเอาดินเข้า พอกนะครับ พอดูในคลิปของคนอื่นไปบอกว่า ก่อนที่มันจะกินมันจะเอาดินเข้าพอกไว้ก่อนนะครับ ผมคุยดูแล้วนะครับ กากหมู หายไปนะครับ อืม ก็เดี๋ยวจะลองมาใส่ใหม่กั้มนะครับ ส่วนกระป๋องนี้ครับ อันนี้นี่กากหมูยังเหลืออยู่ครับ <coughs> นี่นะครับ กากหมูยังเหลืออยู่ แต่ก็มีร่องรอยของการ แทะนะครับ กระป๋องนี้กากหมูก็ยังเหลืออยู่นะครับ ที่กดลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ก็มีขุยดินรอบๆกากหมูนะ กระป๋องนี้นะครับ ก็มีขุยดินรอบกากหมูและกากหมูยวบลงไปเยอะนะครับ จมลงไปเกือบมิดครับ แก้วนี้กระป๋องนี้ก็ มีรอยพุนมี ขุยดินนะครับ รอบกากหมู แก้วนี้นี่ก็ยุบลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ แต่น้ำแห้งไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวต้องเพิ่มน้ำ มาดูแก้วนี้อันนี้นี่ บ่ค่อยเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นนักนะครับ ส่วนนี้กากหมูก็ยุบลงไป ลึกพอสมควรนะครับ มีขุยดินรอบๆ ก็มีขุยดินขึ้นเยอะเลยนะครับกากหมูก็ยุบลงไป มีกากหมูนี่อยู่ในหลุม ก็บ่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ครับอันนี้ แต่ที่แน่น้ำแห้งไปแล้ว ที่หมดไปชัดเจนมีสองแก้วนะครับ มาหัวมันหายไปไหน นี่นะครับสองแก้วนี้จะเอามาเพิ่มครับ เดี๋ยวเอากากหมูมาเพิ่มกับเพิ่มเติมน้ำนะครับ นี่ครับ สองกระป๋องนี่เน้นพิเศษนะครับเพิ่มกากหมูเข้าไปนะครับ นี่ก็เพิ่มเข้าไปนะครับ นี่ใส่ไปสองชิ้น นี่ใส่ไปสามชิ้นนะครับ อันนี้ใส่ไปสามชิ้นนะครับ ทดลองดู อันนี้เราจะเติมน้ำนะครับ นี่ เติมน้ำ สำลีก่อนนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มีชุดแรกนะครับ ใส่น้ำใส่ เพิ่มน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสองอันนี้นะครับสองแก้วนี้ที่กากหมูมันมดนะครับ เพิ่มไป อันนี้แก้วนี้เพิ่มไปสองแก้วนี้เพิ่มไปสามนะครับนี่ก็ เติมน้ำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เพราะแมงมันคงจะไม่ได้หมดง่ามกันเนาะ ครับมาลุ้นกันต่อไปนะครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาดูมาชมมาติดตามนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ตัวเองนะครับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ